สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนหนาวเนาะหนาวไม่ได้หนาว ไม่หน่อยไม่หายแล้วค่ะพามาย่างออกกำลังกายค่ะพี่น้อง วันนี้หนาวสุดๆค่ะแต่ก็ พาดูดอยออกมาค่ะตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่มันบ่ายสองครึ่งค่ะ ก็เลยพาพวกมันออกมามาออกกำลังกายก่อน ก็มืดนะคะเนาะมื้อนี้ว่ามีแสงแดดค่ะแล้วก็หิมะตก หิมะตกก็บ่ตกแห้งนะคะตกหน่อยๆมาหมองเก่าค่ะมาย่างเขา มาขึ้นเขามาให้เหงื่อออกนะคะเนาะ มาออกกำลังกายค่ะ มาค่ะมาออกกำลังกายกันไปหน่อยแล้วก็ เบิ่งพวกแล่นเล่นน้ำกัน บ่มีหยังค่ะมีวิววิวงาม <laughs> บ่มีหยังให้เบิ่งนะคะเนาะ แม่หน่อยตอนนี้หนาวสุดๆเลยค่ะ แบบชื่อว่าคางกระต่ายแข็ง บ่บ่ออกค่ะว่ากันค่ะ ตัวน้อย <laughs> มือแดงค่ะ จมูกแดง แลน อะไรล่ะลูก จมูกแดง หนาวแฮงค่ะตอนนี้หิมะตกปรอยๆค่ะแต่ก็บ่เห็นนะคะเพราะว่า หิมะตกบ่บ่ บ่บ่แห้งนะคะเนาะ แต่ข้างทางเห็นบ่คะ คือขาวๆนี่คือหิมะนะคะในป่าก็คือขาวโพลนนะคะ เพราะว่าน้ำแข็งเพิ่นบ่ละลายค่ะพี่น้อง มาย่างออกกำลังกายค่ะ กะ มื้อนี้มาย่างขึ้นเขา มาหม่องไม้กางเขนค่ะ แม่น้อยบ่สบายใจค่ะพี่น้อง อยากสิฮ้องอยากสิไห้ค่ะ ตอนแรกว่าสิบ่เว้าดอกค่ะก็ มันเหลือใจค่ะพี่น้อง เหลือใจอีหลีค่ะ หมูน้อยหัวแดง ผู้บ่าวเพิ่นอยากแล่นเข้ามาในป่าสนค่ะ เออเข้ามาในป่าสนแล้วบ่หนาวค่ะพี่น้อง ความขาวโพลนของหิมะ หิมะขาวจุนพูนนะคะ พอพอเข้ามาในข้างในแท้ๆก็ ก็บ่หนาวค่ะอุ่นเพราะว่าบ่มีลมนะคะเนาะ บ่มีลม เลยพาผู้บ่าวเพิ่นมาย่างมาแล่น หนาวสะบั้นแต่มันก็ยังหนาวอยู่ค่ะ ผู้บ่าวเพิ่นล้มฮ้อนเพิ่นถอดหมวกออกโอ๊ยตายตายลูกลูก เกือบตัวน้อยเกือบล้มค่ะ กะในป่ากะมีคนมาย่าง มาย่างหลายๆอยู่ค่ะนี่คือหนทางคนย่าง เที่ยวไปเที่ยวมาค่ะ ป่าสน ย่างตอนนี้เพราะว่านุ่มสุดๆค่ะ เป็นปุ๋ยชั้นยอดเยี่ยมเลยค่ะ พอไปสนหล่นทับถมกัน แล้วก็มีข้อเอ่อมีมอส ขึ้นนะคะเนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆผู้บ่าวแล่นเล่น เพิ่งหันกำลังเว้าถึงว่าแม่น้อยเหลือใจแม่น้อยสิฮ้องสิไห้ค่ะ ว่าโชคดีมากกับ โชคร้ายค่ะ แม่น้อยเหลือใจ จะสิว่าจั่งใดค่ะ สามีเพิ่นเบิ่งแม่น้อยออกเพิ่นก็เลยชวนแม่น้อยออกมาย่าง ออกกำลังกายบ่ให้คิดฟุ้งซ่านค่ะ ก็ เออ มีจั่งใดคะสิว่าจั่งใด เพื่อนบ้านนะคะเนาะ เพิ่นว่ามีเพื่อนบ้านดีก็ดีไป เพื่อนบ้านบ่ดีก็คือว่านะคะ อยู่แบบ ทรมานใจนะคะเนาะ เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านใหม่เขาบ่แม่นเพื่อนบ้านเก่าเพิ่นเพิ่งย้ายมาบ่กี่ปีนะคะเนาะ เพิ่นมาซื้อบ้านใหม่ข้างๆบ้านแม่น้อย แล้วทีนี้ เพิ่นก็แกล้งแม่น้อยสารพัดละค่ะ แต่แรกๆเพิ่นมาแม่น้อยก็ เฮ็ดดีนำเพิ่นทุกอย่างบ่คิดว่าบ่บ่ได้คิดว่าร้ายหยังเพิ่นนะคะเนาะ ก็ เฮ็ดดีนำเพิ่นทุกอย่างค่ะ เฮ็ดดีแบบใดบ่คะก็ เวลา พัสดุมาสิเพิ่นบ่อยู่บ้าน แม่น้อยก็สิรับพัสดุพัสพัสดุให้เพิ่นนะคะเนาะไปรษณีย์ให้เพิ่นจั่งซี้ล่ะค่ะ แล้วก็เวลา รถถังขยะมาเก็บถังขยะสิค่ะแม่น้อยก็เอารถถังขยะเก็บของให้เพิ่นนะคะเนาะ ช่วงที่มีผักหญ้าหาหุ่นหรือว่าแอปเปิล สุกนะคะแม่น้อยก็ เก็บไปฝากเพิ่นนะคะเนาะ เก็บไปฝากเพิ่น เก็บไปให้เพิ่น เวลามีผักหญ้าหาหุ่นออกงามๆสิแม่น้อยก็ ปลูกผักหลายๆสินะคะเนาะก็กิน แบ่งให้เพิ่นนำนะคะคือว่าถือว่าเพิ่นเป็นเพื่อนบ้านนะคะแล้วก็บ่ได้คิดหยังนะคะ การที่เราเฮ็ดดีกับเพิ่น บ่รู้ว่าเพิ่นสิมาคิดร้ายกับเราแบบนี้นะคะเนาะ ออกมาแล้วค่ะ <laughs> เพราะว่ามันเริ่มมืดเริ่มค่ำไปแล้วค่ะก็ฟ้าวย่าง ขึ้นเขาค่ะผู้บ่าวตัวน้อยเพิ่นหนาวนะคะเนาะเพิ่นเริ่มงอแงค่ะ ก็มาเว้าต่อค่ะพี่น้อง ก็น้อยๆเฮ็ด ก็เพิ่นก็บ่ได้คิดว่าต้องให้เพิ่นมาเฮ็ดดีกลับนะคะเนาะ ก็เพียงแค่ว่ามิตรไมตรีเพื่อนบ้านต้อนรับเขาในหมู่บ้านนะคะเนาะเวลาเพิ่นมาอยู่มาหยัง มาอยู่ใหม่ ทีนี้เพิ่นมาอยู่ปีแรกเพิ่นก็ เงียบนะคะเนาะเดี๋ยวก็เฮาก็มันก็คิดว่าเออโชคดีมีเพื่อนบ้านมาใหม่ เพิ่นเงียบเพิ่นบ่ส่งเสียงดังเพิ่นดีว่าซั่น เพิ่นก็เริ่มออกไล่ค่ะเพิ่นมาจากแอร์เพิ่นมาจากพื้นที่ที่ปกครองบ่ดีนะคะเนาะ พื้นที่ที่แบบว่าบ่ดีอีหลีค่ะในในในตัวเมืองนี้นะคะเนาะเพิ่น มาอยู่ ตอนนี้ เพิ่นก็เริ่มออกไล่ค่ะ เริ่มให้นั่นให้นี่ เริ่มแบบว่า <laughs> ผู้บ่าวเล่นกล้อง เริ่มเฮ็ดบ่ดีต่อแม่น้อยพวกแม่น้อยแม่น้อยก็บ่คิดหยังนะคะก็ว่าเออเขาอาจจะมีหมู่บ่ดีมั้ง เขาเลยมีปฏิกิริยาแบบนั้นนะคะก็บ่ได้คิดหยังหลายค่ะ แล้วที่นี่ มาปีสองปีมาอีก ปีสองปีที่ผ่านมานะคะ เพิ่นก็หาเรื่องให้ครอบครัวแม่น้อยอีกคือเก่าค่ะ เพิ่นก็ทำบ่สนใจค่ะ ยิ่งเฮาบ่สนใจเพิ่นยิ่งได้ใจค่ะ แล้วก็ ล่าสุด คือเมื่อวานเมื่อก่อน รถของแม่น้อยที่แม่น้อยได้คันนั้นมาแล้วแม่น้อยจอดไว้แม่น้อยบ่ได้ขับเพราะว่ารถแม่น้อยเสียก็ บ่ทันได้ซ่อมนะคะเนาะแล้วก็ มันถึงช่วงโควิดแล้วไปไสบ่ได้ขับรถบ่ได้ไปไสบ่ได้ฝึกขับรถบ่ได้จังซี้เนาะค่ะ ก็เลยจอดรถทิ้งไว้ เพิ่นโทรไปแจ้ง แจ้ง เจ้าหน้าที่นะคะ แจ้งตำรวจแจ้งเจ้าหน้าที่สารพัดแกล้งแม่น้อยทั้งๆที่เพิ่นรู้ว่ารถนั้นเป็นรถของแม่น้อย ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแม่น้อยก็ล้างแม่น้อยก็ขัดเพิ่นก็เห็นอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าปีนเข้าไปแล้วค่ะ จอลงมาลูก จอลงมา แล้วก็ เพิ่นก็ยังบ่หยุดหย่อนนะคะ เพิ่นก็ยัง โทรแจ้งเจ้าหน้าที่จนได้จนแม่น้อยได้รับจดหมายว่า ต้องย้ายรถ ต้องเอารถคันนั้นออกถ้าบ่ซั้นเพิ่นก็สิ แม่น้อยก็สิถูกปรับค่ะ ว่าจอดรถในสถานที่ สาธารณะอันนั้นว่าซี้นะคะ เพิ่นอยากได้ที่จอดจริงๆแล้วมันก็มีที่จอดหลายอยู่ค่ะแต่ทีนี้คือด้วยความที่ว่าคนเบียดเบียนนะคะเนาะ คนเบียดเบียนคนคิดบ่ดีค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดทุกอย่างค่ะ จนในที่สุด รถแม่น้อยก็ถูกไปค่ะ เพราะว่าแม่น้อยรับจดหมายจากรัฐบาลมาว่า ให้เวลาแม่น้อยย้ายรถเอารถคันนั้นออกประมาณ สองถึงสามมื้อ บ่ซั้นแม่น้อยสิถูกปรับรถแม่น้อยก็ ถูกเอาไป ยุบค่ะไปบดค่ะเป็นก้อนเหล็ก เป็นเศษเหล็กไปค่ะ มาฮอด เมื่อวานนี้ล่ะค่ะ แม่น้อยนี่ล่ะค่ะ บ่ได้เฮ็ดหยังให้เพิ่นค่ะ แม่น้อยบ่ได้เฮ็ดหยังให้เพิ่นเลยค่ะ ก็แม่น้อยก็ว่าแม่น้อยเฮ็ดดีต่อต่อต่อครอบครัวเพิ่นต่อบ้านเพิ่น ต่อเพิ่นนะคะ แต่แม่น้อยได้รับผลตอบแทนแบบนี้ค่ะ อึ้งเลยค่ะเจ็บในนะคะเนาะ เพื่อนบ้านนะมีแทงข้างหลังโดยการที่ว่า เฮาเฮ็ด ได้ดีกับเขาโดยที่เราบ่ได้คิดว่าเขาต้องมาเฮ็ดดีกับเราตอบแต่บ่คิดว่าเขาจะมาเฮ็ด ร้ายเราโดยการ โทรแจ้งหน้าที่ทั้งๆที่ แม่น้อยก็จอดรถของแม่น้อยจอดไว้นะคะก็คิดว่าปีนี้ถ้าเกิดโควิดเซาซานะคะ ก็ แม่น้อยหนาวสั่น ก็สิ ขับรถหัดขับรถให้แข็งนะคะเพราะว่า เวลามีปัญหาหยังก็สิต้องบ่ต้อง ท่ารถคันเดียวนะคะ ก็บ่ทันแล้วค่ะ รถแม่น้อยก็สิก็สิถูกเอาไปค่ะ ก็สิถูกเพิ่นมาเอาไป มื้ออื่นนะคะ ตอนนี้นะแม่น้อยไห้แล้วค่ะ น้ำตาไหลค่ะพี่น้อง เหลือใจนะเนาะ เหลือใจนะผู้คน ที่เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้นะคะเนาะจักรู้ว่าเพิ่นนอนหลับบ่ การที่เพิ่นโทรเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เพิ่นนอนหลับกันบ่ คนเราจิตใจแบบนี้เพิ่นก็สินอนหลับอยู่เนาะค่ะเนาะ สามีเพิ่นเห็นแม่น้อยนั่งไห้นั่งซึมกินข้าวกินข้าวไปก็เงียบไปนะคะ ก็เลยชวนมานี่ค่ะ มาย่างนี่ มาอธิษฐานนำเพิ่นค่ะเนาะ ให้สิ่งดีๆเข้ามานะคะหลังจากเรื่องร้ายๆไปแล้ว อยู่โตนรถค่ะพี่น้อง อยู่โตนรถอีหลีค่ะ โอ้ยหิมะตกค่ะพี่น้อง ในหุบเขาทั้งบุญบ่เห็นดอกค่ะอยู่ไกลแฮง โอ้ยหนาวไปหน่อยหนาว ขาวชมพูนะคะ นี่ค่ะ ทุกครั้งเวลาแม่น้อยกับสามี บ่สบายใจ มาอธิษฐานนำเพิ่นนะคะเนาะขอพรนำเพิ่นนะคะ ลงมาแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> หนาวแฮงค่ะอยู่หันบ่โดนค่ะมันอธิษฐานแล้วมันก็ชวนสามีลงมาค่ะเพราะว่า บ่ไหวค่ะมือแม่น้อย เห็นบ่ความแดง ความแดงของมือค่ะพี่น้อง เย็นเยือกๆแล้วค่ะ เย็นเย็นตอนนี้เย็นปวดฮอดกระดูกค่ะ มาค่ะ กลับบ้านเฮาค่ะ ขอโทษหลายนะคะแม่น้อยเว้าเรื่องบ่สบายใจให้พ่อแม่พี่น้องฟัง อีกคือเขาค่ะแม่น้อยจักสิ ไป โผล่ทางไหนนะคะ มีพ่อแม่พี่น้องทั้ง YouTube นะคะที่รับฟังแม่น้อยนะคะเนาะ พ่อแม่พี่น้องแม่น้อยอีหลีถ้าเพิ่นบ่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เพิ่นก็สิบ่ฮู้เนาะค่ะแม่น้อยก็สิบ่เว้าให้เพิ่นฟังนะคะเนาะ บ่อยากให้เพิ่นทุกข์ใจนำ ถ้าเพิ่นเข้ามาเพิ่นเพิ่นก็สิฮู้เองค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เข้ามาชมมาติดตามมากกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ